สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเลเซอร์โปรเจคเตอร์ของ Epson รุ่น อี เอฟ สิบสอง กันนะครับ ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ด้านในเครื่องก่อนครับว่ามีอะไรมาให้ดูบ้าง มีคู่มือนี้เลยนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ พร้อมแผ่น driver สาย เอ ซี เอ ซี Power มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์รุ่นนี้จะใช้อะแดปเตอร์นะครับ ในการต่อ พร้อมกับรีโมทถ่าน สาม เอ ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง ทีนี้มาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ของ Epson อี เอฟ สิบสอง รุ่นนี้ มาเริ่มที่ความสว่างกันเลย ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมน ความละเอียดระดับ Full เอช ดี ค่าคอนทราสต์อยู่ที่ สองล้านห้าต่อ หนึ่ง ส่วนการรับประกันตัวเครื่องนะครับ รับประกันตัวเครื่อง สาม ปีเต็ม หลอดภาพ สาม ปีเต็ม หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมง ถัดมานะครับ ถัดมามาดูมาดูกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรมาให้บ้างในตัวเครื่อง มาเริ่มต้นที่ฟังก์ชันช่องต่อกันนะครับ ช่องต่อให้ดูเลยนะครับ ช่องต่อจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง ช่องครับ มี หนึ่ง กับ สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ จะรองรับ เอ อาร์ ซี นะครับ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง ตรงนี้จะเป็นสำหรับ เอ ซี Power นะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Android ในตัว พร้อมกับลำโพง Yamaha เสียงอย่างนี้เลยครับ เสียงแจ่มทีนี้มาดูฟังก์ชันด้านในกันบ้างครับว่ารุ่นนี้มีอะไรมาให้เราเลือกเล่นเลือกปรับกันบ้างครับ ดูตามภาพได้เลยนะครับ มี Color Mode ครับ ปรับได้ ห้า โหมดครับ Dynamic Vivid Bright Cinema Cinema Natural นะครับ ระบบเสียง ดูตามรูปเลยนะครับ มี Theater ที วี Stereo Stadium คอนเสิร์ต คาราโอเกะ ปรับได้ สาม โหมดครับ มี High Low แล้วก็ Off Clear Voice ปรับได้ สาม โหมดเหมือนกันครับ มี High Low Off Sound Spec ลองเข้าไปดูครับ มีปรับซ้ายแล้วก็ center ก็คือตรงกลางครับ left ครับ ปรับเสียงลำโพงออก Sound Output ครับ มี speaker แล้วก็โหมด เอ อาร์ ซี ปรับได้สองโหมด Sound Output Format ครับ เป็น พี ซี เอ็ม แล้วก็ Auto นะครับ Display ลองเข้าไปดูครับ มี Auto Keystone ครับ H ทับ V Keystone Corner Adjust นะครับ มีซูม ปรับได้หลากหลายครับ ยืดหยุ่นต่อการติดตั้ง เข้าไปดูโหมด Setting มี Sleep Timer ครับ สามารถตั้งเวลาปิดได้ Information หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เมนูการใช้งาน ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ โดยรวมถือว่าถือว่าโอเคครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองเปิดเครื่องรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ผมถือว่ารุ่นนี้ใช้ได้นะ ภาพสวย ติดตั้งง่ายครับ เหมาะสำหรับในห้องนอน แล้วก็สามารถติดตั้ง ในมุมห้องได้ทั้งสองมุมเลย มุมซ้ายมุมขวาได้หมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญสามารถปรับ auto keystone ได้ด้วย สุดท้ายแล้วขอฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจร้าน Projector108 ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ